ลงตามนี้ลงต้นไม้ก็ได้ได้ในข้างต้นไม้ก็ได้
ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้
มันมีโทรตามด่วน บางคนพอได้น้อยเดียวไปแล้วครับ
ไปกุฏิ
ได้ครึ่งเดียวก็ได้
จบแล้ว
จบแล้วน้อยเดียวเนาะ
อัตมายาแล้ว เพื่อเขาก็ได้
อีก5 นาทีก็จบแล้ว เป็นวันเป็น เดือน แล้วแต่ นั้นคุณก็มาเป็นคุณจะมี บางคนมาไม่เป็นเขาก็เป็นเลย ไปชกไปอย่างไรเลย
ไปไหน
เยอะอยู่ แต่ว่ามันก็ยังแบบ แต่คน โอ้ ตัวนี้มันตั้งนานแล้ว อันนี้มัน